สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Channel ศุกร์ศัลย์ Happy Friday Night Channel ที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวทางศัลยกรรมภายในเวลาไม่เกิน 30 นาที กับดิฉันค่ะ ศุกร์ศัลย์ Happy Friday Night Facebook Fanpage นะคะ วันนี้ก็มาถึง episode ที่ 4 ของ Roundtable แล้ว มาพบกับเรื่องที่มีทางบ้านขอมานะคะ เป็นเพื่อนเราเองขอมา แต่ว่าเป็นเรื่องที่สร้างความหนักใจให้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าเรื่องของมะเร็งเต้านมนั้นเป็นเรื่องที่ข้อมูลมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากนะคะ ก็คือว่า โอเค ปีหนึ่งเนี่ย NCCN ออกมาเปลี่ยนแปลงนู่นเลยอะ 3-4 รอบเป็นอย่างน้อยอะค่ะ วันนี้เนี่ยที่เราจะมาคุยเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่ามันง่ายมาก ง่ายถึงง่ายที่สุด แต่ว่ามันจะเป็นโครง เราจะมาเล่าเรื่องโครงให้ฟังแล้วกันว่าโครงความคิดเขาโครงความคิดของ breast cancer เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวเล่าไปตามเรื่องเลยนะคะ คือ definition screening diagnosis เมื่อเรา diag ได้แล้วว่าเป็นคนไข้เป็น CA นะคะ ก็ต้องมีการ staging ก็มี treatment เนาะ ก็อย่างที่บอกค่ะสำหรับอันนี้ก็สำหรับสไลด์ในวันนี้เราก็ยึด NCCN มาคุยเป็นหลักนะคะเอามาเริ่มกันเลย definition เนี่ย เรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยชื่อมันก็บอกมะเร็งเนาะ มะเร็งก็คือโรคที่เซลล์ของเต้านมเนี่ยมันแบ่งตัว out of control อันนี้คือนิยามของคำว่ามะเร็งหรือ neoplasm หรือ cancer นะคะ most common ของมะเร็งเต้านมจะเป็น invasive ductal carcinoma นะคะ ประกอบได้ถึง 80% เลย แล้วอย่างอื่นคืออะไรบ้างล่ะ อย่างอื่นก็ Paget disease medullary carcinoma mucinous หรือ colloid carcinoma papillary carcinoma tubular carcinoma invasive lobular carcinoma หรือว่าอย่างอื่นที่มันแร่ๆเช่น adenoid cyst หรือว่า squamous cell หรือว่า apocrine นะคะ พวกนี้เนี่ย เวลาเจอในข้อสอบไม่ต้องตกใจสำหรับ resident ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าก็ตกใจนิดนึงก็ได้ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ย มันจะมีเรื่องของ prognosis ที่ต่างกัน แล้วก็แต่ละอันมันก็จะบอกถึง luminal บอกถึงprognosis บอกถึงความแย่ของโรคเนี่ยที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่ละตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยไออย่างเป็น favorable pathology เนี่ย ถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ย โอเค แบบนั้นอ่ะ อาจจะตัดสินใจในการให้เคโมหรือการให้ endocrine therapy ที่ต่างกันไปได้นะคะ breast cancer สำคัญยังไง สำคัญตรงที่ว่ามันเป็น one of the leading cause of cancer related death ในผู้หญิงเลยทีเดียวค่ะ Screening ก็ต้องแบ่งเป็นว่าคนไข้ symptomatic หรือ asymptomatic นะคะ symptomatic ก็เช่นแบบคลำได้ mass ได้ nipple discharge มีดูมี thickening มี nodularity มี skin change มีเจ็บที่เต้านมหรือว่า axillary mass นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยรายละเอียดก็จะมีลึกลงไปว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ แต่เรามาดูกลุ่มคนไข้ที่เป็น asymptomatic แล้วกัน asymptomatic ก็คือคนไข้ที่ไม่มีอาการเลย เราจะเริ่ม screening เมื่อไหร่ ถ้าคนไข้ไม่มีอาการเลย แล้วก็เป็น average risk ก็คือไม่มี risk อะไรเลยเนาะ ก็จะเริ่มแมมโมแกรมที่อายุ 40 ปีทำทุก 1 ปีค่ะ สมมติไม่มีอาการอะไรเลย แล้วก็ อายุถึง 40 พอดีเป๊ะโอเคเงี้ยไปทำแมมโมแกรมก็จะคุ้มนะคะ แต่ถ้าเป็น increased risk เช่นแบบพวกที่แบบมี เอา Gail model มาจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิด risk มันดูสูงกว่าคนปกติเนี่ยโอเค มันอาจจะต้องมีการตรวจที่อายุน้อยลงไปนะคะ Diagnosis อย่างที่เราคุ้นเคยคำว่า triple assessment ค่ะ triple assessment การ assess ทั้ง 3 อย่างประกอบไปด้วย 1. เรื่องทาง clinical 2. เรื่องทาง imaging และ 3 ก็คือ pathology นะคะ clinical ก็ประกอบไปด้วย history taking แล้วก็ physical exam เนาะ imaging ก็ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงเรื่อง mammogram เราจะ mammogram แล้วผลออกมาเป็นยังไง แล้วทำยังไงต่อ และสุดท้ายคือ pathology ก็คือว่า เรา จะใช้วิธีอะไรในการเก็บ patho ที่ดีที่สุดในคนไข้รายนั้นๆนะคะ history taking physical exam เนี่ย history taking นี่ก็ถามไปเลย onset อะไรเป็นยังไงเมื่อไหร่ และที่สำคัญคืออย่าลืม risk assessment นะคะ assess ความเสี่ยงคนไข้ด้วยว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนที่จะเป็นมะเร็งเต้านม ส่วน PE เนี่ย physical exam เนี่ยแบ่งเป็นตรวจ 4 อย่างนะคะ ตรวจ breast mass nipple แล้วก็ lymph node ค่ะ breast ก็คือดู contour กับ symmetry เนาะ ก็คือว่าง่ายๆเลยคือก่อนที่คนไข้จะ นอนลงที่เตียงนะคะ ให้คนไข้นั่งก่อน แล้วเราก็ให้คนไข้ถอดเสื้อเนาะ อ่ะแล้วก็มีผู้ช่วยอยู่ด้วยเสมอนะคะสำหรับหมอผู้ชายเนาะ ก็คนไข้นั่ง ดู contour รูปร่างปกติไหม symmetry ไหมมันสมมาตรกันดีไหม แล้วให้คนไข้นอนค่ะ พอนอนแล้วเราก็จะหมุนตรวจคลำทุก quadrant ของเต้านม ก็คือว่าคนไข้พอเวลานอนแล้วเนี่ย เราก็จะต้องคลำ mass ให้ได้เนาะ ก็ประกอบไปด้วย size shape surface consistency movable แล้วก็ tender นะคะ ก็คือรวมแล้วเป็นท่องตัวย่อว่า CS CMT เนาะ ก็ดู size ดูขนาดมัน ดูว่ามันตำแหน่งอยู่ตรงไหน รูปร่างมันเป็นยังไง กลมไหม surface มันเรียบดีไหม consistency คือแข็งมากน้อยขนาดไหน เป็น soft consistency rubbery consistency หรือว่า hard consistency เลย rubbery ก็เหมือนยางอะนะคะ movable มันเคลื่อนที่ได้ไหม แล้วมันเจ็บไหมนะคะ nipple ก็ เราแนะนำให้จำเป็นตัว เป็น CURD นะคะ curd จำไปเลย ก็คือ C คือ coloration คือ discoloration U คือ ulceration R คือ retraction nipple มี retract หรือเปล่า แล้วก็ D คือ discharge ก็คือ nipple discharge นะคะ ดู 4 อย่างนี้ว่ามันมีหรือเปล่านะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของการดู lymph node ค่ะ lymph node ก็คลำทาง axilla แล้วอย่าลืมคลำที่ supraclav ด้วยนะคะ เพราะถ้าไปที่ supraclav ด้านเดียวกันหรือคนละด้านเนี่ย มันเปลี่ยน staging เลยค่ะ Imaging เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย mammogram with ultrasound breast นะคะ การแปลผล BI-RADS เนี่ย มันต้องแปลผลทั้ง mammogram และก็ ultrasound เนาะ BI-RADS ที่ย่อมาจาก Breast Imaging Reporting and Data System นั่นนะคะ มันก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่ 7 เกรดเนาะ ก็คือ 0 ถึง 6 เนาะ 0 ก็คือตรวจเพิ่มนะคะ 6 ก็คือ biopsy มาแล้ว แล้วมันเป็น CA แล้วเราก็มาย้อนแมมโมแกรมอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ risk ไม่ต้องไปคำนวณมันเนาะ คราวนี้เนี่ย 1 2 3 4 5 ไอตัวนี้สำคัญ 1 คือ negative ก็ routine screening ได้เลย 2 คือเป็นตระกูล benign ก็ routine screening ได้เลย เพราะว่า 2 กลุ่มนี้ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเข้าใกล้เป็นศูนย์ essentially 0% เนาะ ส่วนแบบที่ 3 probably benign ความหมายก็คือ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งน้อยกว่าเท่ากับ 2%นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เราก็จะต้อง short interval follow up เช่นอาจจะเร็วขึ้นประมาณ 6 เดือน ถ้าเราอัลตราซาวแล้วเราเจอก้อนโอเคอย่างเงี้ยก็แล้วเป็น BI-RADS 3เนี่ยก็โอเคนัดให้มาเร็วขึ้นประมาณ 6 เดือน แต่ถ้าแมมโมแกรมเจอก้อน ก็อาจจะเป็นต้องมาเป็นแมมโมแกรมอีกทีที่ 6 เดือนอย่างนี้ แล้วพอครบ 1 ปีก็คือทำแมมโมแกรม with ultrasound รวมกันอย่างนี้นะคะ ส่วน 4 กับ 5 เนี่ย 4 มันก็จะแบ่งเป็นอีก 3 เกรดเนาะ 4A 4B 4C ขึ้นอยู่กับ likelihood of cancer นะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม ต้อง tissue diagnosis ในขณะที่ BI-RADS 5 ก็โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเนี่ย มากกว่าเท่ากับ 95%ก็ tissue diagnosis เช่นกันนะคะ ถามว่าเราจะเลือกวิธีการเก็บ patho ยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อ มีวิธีการเก็บ patho เราจำง่ายๆ มีอยู่ 4 วิธีเนาะ คือ FNA Fine Needle Aspiration Core Needle Biopsy Incisional Biopsy แล้วก็ Excisional Biopsy นะคะ Fine Needle Aspiration ตัวแรกเลยเนี่ย อันนี้ง่ายก็คือเราเอาเข็มที่แบบว่าไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เช่นเบอร์ 24 25 อย่างเงี้ย ก็คือจิ้มเข้าไปในก็ mass คนไข้แล้วก็ขยับเข้าออกเข้าออกเข้าออกประมาณ 15-20 ที มันก็จะได้เซลล์ติดมาที่ปลายเข็ม เราก็พ่นใส่ไอ้แก้ว แล้วก็กระจกแก้วแล้วเราก็เอาไปส่งได้เนาะพ่นใส่สไลด์ แต่สิ่งที่ตามมาคือมันฟังดูง่าย แต่สิ่งที่ตามมาคือมันได้แค่ cytology เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี information เกี่ยวกับว่าคนมันเป็น invasive หรือเปล่า แล้วไม่มี hormonal status เนาะ มันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจต่อได้ว่าแบบว่า เออ ถ้าเกิดได้แค่ cyto อย่างเงี้ย มันบอกไม่ได้ว่าเป็น DCIS หรือว่าเป็น invasive ductal carcinoma ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ core needle biopsy มันจะเป็นเข็มที่ใหญ่ขึ้นมา เวลาทำต้องฉีดยาชา แล้วต้องเล็งต้อง ultrasound guide ให้ดี ก็คือทำยากกว่า FNA นั่นเอง invasive กว่าด้วยมันใหญ่กว่า แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ popular เนาะ ก็คือเพราะว่าด้วยความที่มันได้ทั้งเซลล์ แล้วมันได้มาทั้งเป็นทิชชูเลยเนี่ย เราก็จะบอก invasiveness ได้ เราบอก hormonal status ได้ เราบอก status อื่นๆได้เนาะ ในขณะที่ incisional biopsy ใช้เมื่อไหร่ เรานึกถึงว่าถ้าเกิดเป็นก้อนที่อยู่ข้างในลึกๆคนไข้เนี่ย จิ้มเอาอย่างเงี้ย โอกาสที่ track metastasis อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างเนาะ แต่ถ้าเป็น incisional เรากรีดเปิดแผลเข้าไปแล้วก็ตัดมันออกมาอย่างเงี้ย หนีบมันนิดนึงเนี่ย มันก็ยิ่งแผลใหญ่เนาะ ก็คิดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าจะ incisional เนี่ย ก็คือพวกที่เป็น ulceration ละ แผลมันทะลุ skin ออกมาละ เราก็เล็มเอาตรงที่มันเป็นแผล กับตรงที่มันเป็นเนื้อดีมาด้วยกันติดกัน แล้วก็ไปส่งนะคะ ส่วน excisional biopsy เนี่ย ข้อก็คือการตัดเอาก้อนทั้งหมดออกไปตรวจเลยนะคะ เขาก็บอกข้อดีคือมันก็เป็น treatment ด้วยคือตัดไปตรวจเลยส่งเลยจบเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ง่ายดีก็ส่วนตัวเราก็คือคนไหนที่ดูเป็น fibroadenoma แน่ๆ เราก็จะ excisional biopsy ไปตรวจเนาะถ้าเกิดว่าเขาอยากเอาออกนะคะ แต่ข้อเสียก็คือเรื่อง margin ถ้าเกิดว่าได้ margin ไม่ดีก็ต้องเข้าไปตัดเอาใหม่นะคะ เช่นอย่างเราเนี่ยเราคิดว่าเอาเป็น fibroadenoma แน่ๆ เราเล็มเล็มเล็มเราตัดมาเราไม่ได้เผื่อ margin เลย แต่ว่าพอเราไปตรวจเออเป็น invasive ductal แล้วก็มันก็ดัน positive margin อย่างเงี้ยก็ต้องเข้าไปใหม่ อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของ management ค่ะ ตัวของ CA breast เนี่ยมันเป็น systemic disease นะคะ ก็คือมันเป็น disease ที่มันไปทั่วร่างนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคนไข้คนไหนมี distant metastasis แล้วเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังจะเป็นเรื่องที่เป็น palliative อยู่เนาะ งั้นเรามาคุยกันในเรื่องที่ว่าคนไข้เป็น locally disease นะคะ ก็จะแบ่งการ management เป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่ม local regional หรือกลุ่ม systemic ก็คือ local regional คือเฉพาะที่ systemic ก็คือทั่วร่างนะคะการให้ยาเข้าไปทั่วร่างอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้า local regional ก็คือจัดการเฉพาะที่กำจัดมันเฉพาะที่ ได้แก่พระเอกของงานก็คือ surgery นั่นเอง และรองลงมาก็คือการให้ radiation therapy นะคะ radiation โอเค มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยไป เราจะยังไม่ลงลึกนะคะ แต่ surgery เนี่ยให้พิจารณาอยู่ 2 อย่าง คือสิ่งที่เราต้องตัดมีอยู่ 2 อย่าง คือ breast กับ axilla ใช่ไหม breast เนี่ยก็มีวิธีเลือกอีกว่าจะทำเป็น wide excision หรือจะทำเป็น mastectomy ก็แล้วแต่คนไข้จะเลือกแล้วก็แล้วแต่ว่าคนไข้clinical เป็นยังไงเนาะ ส่วน axilla ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอีกว่าจะทำเป็น sentinel lymph node biopsy หรือเป็น axillary lymph node dissection นะคะสองตัวนี้ต่างกันยังไง sentinel lymph node biopsy ก็คือการ sampling sentinel นะ S นะ sampling lymph node ส่วน axillary lymph node dissection ก็คือการตัด lymph node level 1 2 ออกไปเลยนะคะ นิยามเขาว่า MRM คืออะไร MRM คือ Modified Radical Mastectomy ใช่ไหม มันคือ mastectomy กับตัดกับ ALND อ่ะ axillary lymph node dissection ก็คือการตัด lymph node level 1 2 ออกไปตรวจค่ะ ก็คือสรุปแล้วก็คือ breast ก็ต้องคิดว่าเอาออกหมดหรือเก็บไว้บางส่วน axilla คิดว่าเอาออกหมดหรือเก็บไว้บางส่วนค่ะ พิจารณาขึ้นอยู่กับ clinical กับการตัดสินใจของคนไข้เนาะ ส่วนเรื่อง systemic เนี่ย ก็แบ่งเป็น 3 ส่วนคือ endocrine targeted แล้วก็ chemotherapy นะคะ endocrine คืออะไร endocrine คือ hormonal therapy hormonal therapy ก็คือกลุ่มพวก ER PR อาจจะ positive negative หรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดมัน positive ต้องทำยังไง อะไรอย่างนี้เนาะ สมมติว่า ER PR positive อย่างเงี้ย hormonal status ก็คือเป็นฮอร์โมน sensitive ใช่ไหมโอเค เราก็อาจจะต้องให้ฮอร์โมนคนไข้ ฮอร์โมนคืออะไร เช่น tamoxifen หรือ letrozole อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ ส่วน targeted therapy ก็คือเรื่องของ HER2 status ถ้าเกิดว่า HER2 overexpression คือ HER2 positive เนี่ย เมื่อไหร่เราถึงจะให้ anti HER2 อะไรอย่างนี้ ส่วน chemotherapy ก็เป็นเรื่องของการให้ยาที่เป็นเคโมอ่ะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนคือ neo adjuvant adjuvant หรือ palliative นะคะ neo adjuvant ก็คือให้ก่อนผ่าตัด adjuvant คือให้หลังผ่าตัดเนาะ palliative คือให้เพื่อหวังผล palliative เพื่อประคับประคองเพื่อลด tumor burden เพื่อลดอาการเพื่ออะไรก็ตามเพื่อ แต่ว่าไม่ได้ช่วยทำให้หายขาดประมาณนี้เนาะโอเค สรุปก็คือ CA breast นะคะ เป็น systemic disease เนาะการที่เราเจอทรายอะไรบางอย่าง หรือว่าคนไข้มาตรวจอะไรบางอย่าง ก็ต้องชักจูงทำให้เราพยายามหาให้ได้ว่าคนไข้คนนี้เป็น CA breast หรือเปล่า การที่เราจะหาได้นั้นเราต้องใช้ triple assessment ก็คือประกอบไปด้วย clinical imaging แล้วก็ patho นะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วว่าคนไข้เป็น CA breast หรือเปล่าเนี่ย ก็เข้ามาสู่เรื่องการรักษานะคะ แบ่งเป็นกลุ่ม local disease กับกลุ่ม metastasis ถ้าเป็นกลุ่ม metastasis โอเค ก็ไปตามแนวนั้น แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น local disease ก็ต้องมาพิจารณา 2 เรื่อง คือการรักษาแบบ local regional กับการรักษาแบบ systemic ค่ะ โอเค วันนี้หวังว่าจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ